กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการว่า รัฐบาลมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานระดมกำลังเจ้าหน้าที่ เครื่องจักรกล เครื่องสูบน้ำ เร่งระบายน้ำและให้การช่วยเหลือประชาชน สำหรับสถานการณ์ขณะนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม และถนนในบางเส้นทาง โดยถนนสายหลักรถสามารถสัญจรผ่านได้แล้ว ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กองทัพเรือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานในพื้นที่ ได้ระดมเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำอย่างเต็มกำลัง ทั้งนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณน้ำและแผนการระบายน้ำ คาดว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม น้ำท่วมขังที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจะคลี่คลายได้ สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สี่ อำเภอ ซึ่งอยู่นอกเขตนิคมอุตสาหกรรมบางปู ได้แก่อำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อ อำเภอบางพลี และอำเภอบางเสาธง เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังเข้าดูแล ด้านชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารมอบให้แก่ประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น รวมถึงดูแลความปลอดภัยด้านกระแสไฟฟ้า ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยเครื่องจักรกลสาธารณภัย ทั้งเครื่องสูบน้ำ รถยกสูงขนย้ายผู้ประสบภัย รถประกอบอาหาร และรถผลิตน้ำดื่ม ร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือและดูแลประชาชนในพื้นที่ และภายหลังสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ปภ.จะได้ร่วมกับจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งสำรวจพื้นที่และฟื้นฟูช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดสำหรับประชาชนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และเมื่อวานนี้พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางการระบายน้ำท่วมขังภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปูเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและผู้ประกอบการภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปูเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆได้เร่งดำเนินการสูบระบายน้ำท่วมขังออกจากพื้นที่และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรรวมถึงเคลื่อนย้ายประชาชนออกนอกพื้นที่ประสบภัยและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ในส่วนของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือและเยียวยาต่อไป